สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับพบกันเช่นเคยครับกับผมเฮียอาร์มคนรักรถนะฮะ วันนี้นะครับเรามีภารกิจเดินทางไปที่จังหวัดตรังนะฮะ จะพาเจ้า Tiger คันนี้นะไปส่งถึงมือเจ้าของใหม่นะครับผมเดี๋ยวตามไปกันครับ
เข้ามาในห้องพักแล้วนะห้องพักดีนะครับห้องพักคืนละ450 บาทนะฮะ เป็นหลัง เล็กๆนะครับแต่ว่า มีระเบียงนะห้องพักน่าอยู่ โรงแรมราคาไม่แพงนะ ครับห้องน้ำนะฮะ ก็โอเคนะครับ มีห้องอาบน้ำ หน้าห้องก็จะประมาณแบบ อารมณ์แบบเป็นระเบียงเล็กๆนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูหน้าห้องนะฮะ นี่นะครับ มีโต๊ะให้นั่งนะฮะ ระเบียงเล็กๆนะฮะ ครับ แต่น่าพักครับน่าพักมากเลยครับคืน450ก็ ราคาดีฮะราคาดีงามไม่แพงนะครับราคานี้ โอเคครับผมเดี๋ยวอาบน้ำก่อนครับน่าจะได้จะนอนแล้ว พรุ่งนี้ตื่นเดินทางแต่เช้ามืดนะฮะ สวัสดีตอนเช้าครับผมก็ตื่นนอนแล้วนะฮะ อาบน้ำแปรงฟันแล้วก็ เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อนะครับผมเดี๋ยวกินกาแฟสักหนึ่งแก้วนะแล้วเดินทางต่อ
โอเคครับ ตอนนี้ก็เวลา 8:40 น.นะฮะ ข้างหน้าเราก็คือเพชรบุรีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปจอดพักรถนะฮะก็หาอะไรกินที่เพชรบุรีกันนะครับ สำหรับปลายทางก็จังหวัดตรังนะ ไม่รู้ว่าจะถึงกี่โมงนะครับ ก็ขับไปเรื่อยๆฮะ ความเร็วก็ประมาณ 80-90 นะฮะ ก็ขับแบบประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเดินทางต่อครับ
ครับผมตอนนี้ก็เดินทางถึงเพชรบุรีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวแวะกินพักรถหน่อยแวะกินกาแฟสักแก้วนะครับ พักรถสักครึ่งชั่วโมงนะครับกาแฟหนึ่งแก้วแล้วเดี๋ยวเราเดินทางต่อครับ ปลายทางจังหวัดตรังนะครับผม
สวัสดีครับ ระหว่างทางไปตรังนะครับ เห็นป้ายข้างทางเขียนว่า ทางลงมาหาดนะครับ หาดอะไรนะหาดบ่อนอกหาดบ่อนอก ก็เลยเลี้ยวมา2 กิโลนะ ตามป้ายอบตมาเลยก็ นี่นะครับบรรยากาศดีมากๆเลยฮะ เดี๋ยวไปชมกันครับ ทำงานไปเที่ยวไปชิวๆครับผม สุดยอด ป้ายนี้อ่าวประจวบครับ สุดยอด สุดยอด สวยงามครับ สวยงาม วู้ฮู้ โคตรสุดครับบรรยากาศปากอ่าวนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะฮะ โอ้โหสุดยอด สุดยอด สุดยอด วิวโคตรดี สุดยอดครับ ค้ากำลังตรวจเช็คนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่โลตัสจังหวัดตรังนะฮะ ก็มาส่งรถให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับพี่ ครับส่งถึงจังหวัดตรังเลยนะฮะ ก็เอาไปทำกำไรต่องามๆนะครับผม สวัสดีครับ